สวัสดีครับกับผมนายบุญถมศรีบุญชัย เจ้าหน้าที่มวลชนสัมพันธ์ บริษัทสยามมอดิฟาย สตาร์ช จำกัดสาขาบุรีรัมย์ ผลงานเด่น ด้าน ซี อาร์ ขององค์กร หนึ่ง การส่งเสริมอาชีพ การเลี้ยงไหมอีลี่ สอง การส่งเสริมอาชีพ การผลิตภาชนะบรรจุอาหารจากวัสดุธรรมชาติ บทบาทสำคัญในการดำเนินงาน กระผม ได้ทำการวางแผน และจัดสรรงบประมาณประจำปี ด้าน ซี อาร์ ของบริษัท สำหรับความรู้สึก ที่ได้รับรางวัล Star ซี อาร์ Award รู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้รับรางวัล Star ซี อาร์ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะเป็นรางวัลแรก ที่มอบให้กับบุคลากรด้าน ซี อาร์ ส่วนแรงบันดาลใจขอขอบคุณองค์กร ที่เป็นแรงบันดาลใจและผลักดัน ธุรกิจ ให้เจริญก้าวหน้า ควบคู่กับการดูแลชุมชน ทั้งสามด้าน หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ขอบคุณครับ